สวัสดีจ้าพี่น้อง หมูชุตมูลมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้
We're gonna keep
ซี sisi chaiyaphum มารูปแบบบ่เฮ็ดกับข้าวได้จ้ามื้อนี้บ่เฮ็ดกับข้าวบ่เฮ็ดแนวกิน มื้อนี้สิมารูปแบบ เย็บผ้าจ้ะ ว่าหันเย็บกางเกงตัดขากางเกงไปแล้วตัวหนึ่ง มื้อนี้คิดอยากหยิบจ้ะนี่พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อีหยังนี่เตี้ยวเตี้ยวงามบ่พี่น้อง ผ้าถุงจ้ะ สิ้น มาจากเมืองไทยเฮาจ้ะเต้งเต้ง <laughs> ผ้าถุงจ้ะ เอามาจากบ้าน ตำเองได้นะจ้ะ sisi chaiyaphum นี่ตำเอง สมัยแตะกอนเป็นสาวอยู่บ้านแม่พาตำหูตำน้ำพี่น้อง เฮ็ดผ้าถุงเฮ็ดผ้าไหมเอาไปมาจักเซียน พอดีพ่อแม่ตายเบิดก็เลยเอาเอามาจ้ะเอามาก็หรือบ่ได้นุ่งก็เลยสิมาตัดเป็นกระโปรงไว้พี่น้องคือบ่ งามบ่จ้ะ สิตัดเป็นกระโปรงนุ่งซื้อล่ะเพราะว่าเจ้าของอ้วน <laughs> เจ้าของอ้วนก็สินุ่งแนวสบายสบายแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ นี่สิข้านนุ่งคือผ้าถุงบ้านเฮาก็สิมาหยิบใส่หัวยางซื้อล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> งามเด้พี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ นี่ งามเด้พี่น้องงามบ่
So when you
มีผ้าไหมมีนั่นงามเด้เนี่ยงามบ่งามเด้เนาะ
and when you're moving in another direction,
นี่ล่ะจ้ะ ตัดเลย
don't worry, I get it. I
จัดการแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
when I said it,
ทำผ่ำลำพันนี่อุปกรณ์ก็มีพี่ อุปกรณ์หยิบผ้าก็มีได้พี่น้องนี่
Never wanna lock you down.
กรรไกรซิงเกอร์พี่น้อง
It's just
สมัยเป็นสาวเห็นบ่เห็นบ่ซิงเกอร์เห็นบ่ เขียนไว้เห็นบ่
No, I never
ซิงเกอร์นะจ๊ะ สมัยเด็กเป็นสาวสักหน่อยพี่น้องอายุเอ่อ สิบแปดสิบเก้าปีสิบแปดปีจ้ะ ไปเรียนหยิบผ้าก็เลยได้ซื้อกรรไกรตัดผ้า เฉพาะตัดผ้าเฉพาะได้นะจ๊ะผู้ใดซีสมัยตะกี้สิหูจักได้กรรไกรตัดผ้าซิงเกอร์ เอามาพร้อมจ้ะ จัดการตัดเลยพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดอยาก ตัดผ้านุ่ง จับจับจวดจวดกันมาเด้อ <laughs> เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีเวียกหาแนวเฮ็ดไปซะละจ้ะ ตะกี้เป็นสร้างหยิบผ้าเด้พี่น้องบ้านเฮา สร้างหยิบผ้าตัดผ้าให้คนนุ่งเด้จ้ะสมัยตะกี้สร้างแม่ เพิ่นบ่ได้ไปจ้างคนยากเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปจ้างคนยากเพิ่นให้ตัดให้เพิ่นจับเป็นชุด นี่พี่น้อง ตัดออกมาแล้วจ้ะ <laughs> ตัดออกมาแล้วขาดไปแล้วหนึ่งท่อนจ้ะแล้วก็เฮาก็เอาไว้เฮ็ดประโยชน์เนาะอื่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะวางหันหมดได้แล้ว นั่นล่ะจ้ะสมัยตะกี้อยู่บ้านนอกนะพี่น้อง หยิบผ้า เป็นสาวอยู่บ้านตำหูตำน้ำแม่สอนนั่นสอนนี่เนาะจ้ะเอาไปมาก็มันหยิบผ้าอยากไปเรียนหยิบผ้าก็เลยไปจ้ะ ก็เลยไป เรียนหยิบผ้า นี่ เรียนหยิบผ้า เลยหยิบเป็นจ้ะ นี่พี่น้องก็ได้ออกมาแล้วเขาก็สิมาทำการ เย็บเนาะจ้ะเนาะ มาพี่น้องเย็บจ้ะเย็บ เขาทาอยู่เด้จ้ะเขาทาอยู่เด้เออ มีอาชีพติดตัวกลัวอะไรมันบ่พี่น้อง อยากที่อยากเฮ็ดไปจ้ะ เอาที่สบายใจนะจ๊ะ มาเฮ็ดซิกแซกพี่น้องริมผ้าจ้ะ ปรับซิกแซกแล้วเย็บแล้วก็มาปรับซิกแซกจ้ะ บ่ให้ผ้ามันรีบ ซิกแซกซิกแซกซิกแซก สมัยตะกี้ไปเย็บผ้าโรงงานโดนเด้พี่น้อง เข้าโรงงานเย็บโดนจ้ะ ไปเรียนตัดผ้าออกมาแล้วเรียนเย็บผ้าเรียนตัดผ้าออกมาแล้วก็ต่อโรงงานจ้ะเย็บผ้าในโรงงานสมัยตะกี้ สาวโรงงานเด้ตะกี้ sisi chaiyaphum จ้ะ สาวโรงงานเย็บผ้าเนี่ย แล้วไปอีกมุมแล้วเราก็กลับมาอีกมุมนึงจ้ะพี่น้อง แต่บ่มีแบบเฮ็ดอยากเย็บก็เย็บได้จ้ะ จักกะจักมันแต่หัวละ ตั้งทั้งโต๊ะเอาจ้ะบ่มี ขาตั้งคือบ้านเฮาดอก มาตั้งทั้งโต๊ะกินข้าวนี่แหละจ้ะ เฮ็ดใส่เย็บหัวยางกับพี่น้องก็นุ่งง่าย ก็บ่ได้อันลมเอวตัวนี้ก็บ่ได้ผูกเอวยาก <laughs> ใส่หัวยางยัดรัดไปเลยจ้ะ สะดวกสบาย สำหรับคนมีพุง เข้ามาแล้วนุ่งกางเกงไว้เดี๋ยวพี่น้องบ่เข้าพุง รูดดากรูดก้นไป ต้องหาใส่กระโปรงเอวยางพี่น้องเอ้ย นี่เขาก็เย็บมา เย็บแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ เย็บเสร็จสัตว์เรียบร้อยแล้วจ้ะ ซิกแซกย่างดีพร้อมพุ่นเด้พี่น้องพุ่นเห็นบ่ โอ้น ซิกแซกย่างดีพร้อมจ้ะนี่ กลับออกมาแล้วเป็นตัวแล้วจ้า นี่ งามบ่ งามบ่จ้ะงามบ่อืมนี่เขาก็มาใส่หัวยางให้พี่น้อง บ่หัวยาง ใส่หัวยางเนาะจ้ะเนาะ นี่หัวยางเขาก็เตรียมไว้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่หัวยางเขาก็อยู่นี่ เตรียมไว้แล้วจ้ะ เย็บหัวยางเด้อ เย็บหัวยางพี่น้องต่อหัวยางจ้ะ ต่อหัวยางต่อหัวยาง นี่ หัวยางแล้วก็เสร็จสับต่อออกมาแล้วจ้ะ หัวยางแล้วก็เสร็จสับออกมาแล้ว นี่ ฮะ
I'm just trying to get to you like I
ฮิว มาเลยพี่น้องใส่หัว ยางกันเด้อบัดนี้นะ
mine.
ใส่หัวยางกันใส่หัวยาง กัน
I'm just spending all my thoughts on you like I need you now.
ง่ายๆสบาย สบาย ต้องมันนั่งกันอย่างก็เหน็บ
I'm just trying to get to you like I wanna make you mine.
เอวยากพี่น้อง ต้องมาใส่เหน็บเอวยากจัดการเลยจ้ะ
I'm just spending all my thoughts on you like I need you now.
ใส่ไปเลย สบายสบาย สบายสบายถูกใจก็
Please love me,
ก็
Mary Jane, please
คบกันไป พี่น้องประมาณนั้นแหละจ้ะ
Mary Jane, please take me.
นี่เขาก็มาจัดการพับเลยจ้า
Mary Jane, please love me. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine.
พับแล้วก็เย็บใส่เลยพี่น้อง
I'm just spending all my thoughts on you like I need you now.
เฮ็ ดเป็นบ่พวกเจ้า ง่ายๆดอกผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำรด เขาบ่ได้นุ่งใส่เอวยากมันต้องนุ่งพับยาก สมัยตะกี้หยิบไปก้นโอ้ดีเด้พี่น้องบ้านเฮา ได้เงินใส่ย้อนอยู่ดิสมัยตะกี้เป็นสาว เป็นสาวเป็นแม่ร้อนก็ได้ซื้อนมให้ลูกเนาะได้ซื้อนมให้ลูกย้อนอยู่เด้จ้าเย็บผ้าก็ได้ แม่นบอกพวกเจ้าว่า นี่เด้พี่น้อง ใส่อย่างเลย จัดไปเลยจัดไปเลย เห็นชัดป่ะพี่น้อง ได้มาหลายถุงอยู่เด้ได้มาหลายผืนอยู่จ้ะ มาจากบ้านเฮา มาแตะโดนแล้วล่ะดีจ้า